สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยภาพไป่ ทากลนายแบบพม่าคนดังล่าสุดบวชทดแทนคุณพ่อแม่หลังจากโควิดระบาดอย่างหนักเชื่อว่างานของนักแสดงนายแบบก็คงจะหายไปทำให้ไป่ ทากลนายแบบหนุ่มชาวพม่าเงียบหายไปพักหนึ่งหลังจากที่สร้างความฮือฮาให้กับสาวๆบ้านเราเมื่อสองปีที่แล้วอย่างไรก็ตามล่าสุดใน อินสตาแกรม และเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนายแบบหนุ่มคนดังก็ได้มีการเผยภาพที่เจ้าตัวนั้นได้บวชที่วัดพม่าแห่งหนึ่งซึ่งแม้จะอยู่ในเครื่องแบบของสงฆ์แต่ทว่าก็ไม่สามารถปิดบังความหล่อของเจ้าตัวเอาไว้ได้โดยมีแฟนคลับหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความเห็นพร้อมอนุโมทนากันอย่างมากมาย ซึ่งทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ